ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้ก็ต้องขอขอบใจที่ท่านเข้ามารับฟัง ช่องของเราในวันนี้ ช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูกันว่า ภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งเป็นเดือนของชาวราศีธนูนั้น ท่านจะทำอะไรจะมีคนยอมรับและก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอไม่ว่าในด้านของการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีธนู การดำรงชีวิตประจำวันของท่านในเรื่องของการงาน ของชาวราศีธนูนั้นก็จะมีความโดดเด่นเห็นได้ชัด และจะมีความรุ่งโรจน์มีเอกลักษณ์ของตัวเองอีกต่างหาก ท่านที่มีดวงดีมากที่สุดของชาวราศีธนูในช่วงนี้ ก็ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ วันศุกร์วันเสาร์ทั้งสามวันนี้ จะเป็นวันที่ดีสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเด่นของชาวราศีธนูภายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั้น บางท่านที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีการที่เรียกว่าดำรงชีวิตที่ดีจะมีคนที่เข้ามานับหน้าถือตาท่านอีกมากมายบางท่านนั้นก็อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะมีคนนิยมยกย่องให้เกียรติท่านอีก หรือว่าจะมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ ชาวราศีธนูบางท่านนั้นจะมีโอกาสที่เรียกว่าได้ทำงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่นมากทำแล้วท่านอาจจะมีชื่อเสียง หรือว่าจะทำให้ตัวนั้น โด่งดังไปในทางทิศที่ดีในเรื่องของการงานในช่วงนี้จะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ท่านก็มีโอกาสได้ทำทำแล้วก็จะเป็นผลสำเร็จอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานบางท่านนั้นก็จะมีเจ้านายคอยส่งเสริมหรือว่าคอยสนับสนุนท่านบางท่านนั้นก็ได้เป็นตัวแทนของเจ้านายบางท่านนั้นก็ได้ไปเพราะหน้าที่ของการงานบางท่านก็โดนเจ้านายส่งตัวไปทำงานไม่ว่าจะไปทำงานใกล้หรืองานไกล ก็ถือว่าท่านก็ไปได้ทั้งนั้น งานบางชิ้นบางอันนั้น ถึงจะเป็นงานที่ลำบากยากเข็นแต่ชาวราศีธนูนั้นก็ทำได้สำเร็จในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของหนังสือสัญญาเซ็นหรือว่าจะเป็นสัญญาเงินกู้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีธนูก็ทำได้ทั้งนั้นการทำสัญญานั้นก็ให้ท่านได้ตรวจดูให้ดีซะก่อนก่อนที่ท่านจะเซ็นลงไปหรือว่าทำสัญญาไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อนาซื้อรถ หรือจะซื้อสิ่งของต่างๆถ้าหากว่ามีการเซ็นรับรองก็ให้ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อน ชาวราศีธนูในช่วงนี้บางท่าน พูดถึงในด้านของการเงินชาวราศีธนูนั้นจะมีโอกาสที่ได้รับเงิน มากเป็นพิเศษถ้าหากว่าท่านเป็นนักพูดนักพากย์หรือว่านักแสดงก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำนั้นบางท่านก็ทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างหรือว่ารับเหมา ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านนั้นจะเดินดี ก็จะมีคนสรรเสริญมีคนยกย่องในผลงานของท่านมาตลอดบางท่านนั้นไม่มีงานในช่วงนี้ จะไปหางานทำหรือจะไปฝนฝาย ไปรับจ้างเขาในช่วงนี้ก็พอมีโอกาสได้บ้าง การที่ท่านทำงานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีจะมีงานมาหาท่านโดยตลอด ในเรื่องของ การเงินในช่วงนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอีกต่างหากไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรท่านก็จะได้เงินรวมทั้งเงินก้อน ในด้านการค้าขายนั้นท่านก็จะมีโอกาสได้กำไรที่ดีงาม ท่านทำการค้าขายก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูนั้น จะมีโอกาสโดดเด่นมาก ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการเกษตรกร ก็จะมีผลผลิตออกมาที่ดีงาม ชาวราศีธนูทุกท่าน ในช่วงนี้ก็ถือว่าพอมีพอกินเหลือกินเหลือใช้บางท่านก็พอมีเหลือเก็บเหลือฝากในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของสุขภาพ ในด้านของสุขภาพในช่วงนี้ก็ถือว่า ท่านยังไม่เป็นอะไรท่านก็ยังแข็งแรงดีแต่สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว ในช่วงนี้ก็ให้ท่านไปหาหมอบ่อยครั้งจะเป็นการดี ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่งามมากๆบางท่านที่ตกงานหรือว่าท่านยังหางานทำอยู่ในช่วงนี้ก็จะถือว่าท่านก็จะเป็นโอกาสที่เรียกว่าโชคดีท่านจะได้มีงานทำ ท่านจะมีเงินมีทองอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านนั้น ก็จะได้โชคได้ลาภบางท่านนั้นก็ได้มากบางท่านก็ได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน บางท่านก็ได้มาก มาจากที่ท่านทำงานถ้าหากว่าท่านยิ่งทำงานหนัก หรือว่าทำงานมากก็ถือว่าจะเป็นราบอีกชนิดหนึ่งท่านจะได้เงินได้ทองมาจากที่ท่านทำงานเอาหยาดเหงื่อแลกกับเงินทองมาในช่วงนี้ ในด้านของความรักชาวราศีธนูบางท่านนั้นอาจจะเจอคนรักที่เรียกว่าไม่จริงสักครั้งบางท่านที่เคยอกหักเพราะรัก ไม่สมหวังนั้น บางท่านก็โดนหลอกให้ตกหลุมรัก บ้างก็ถูกลักจากไป จึงทำให้บางคนนั้นถึงกับน้ำตาตกใน ถึงกับร้องไม่ออกบอกไม่ถูก แต่พอถึงเดือนพฤษภาคมปลายปลายเดือนในด้านของความรักนั้นก็จะได้ดีจะมีการที่เรียกว่าคลี่คลายไปในทางที่ดีท่านจะมีคนเข้ามาเอาอกเอาใจหรือเรียกว่าเข้ามารักษาแผลใจให้ท่าน ก็ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ชาย ก็จะเจอคนที่เรียกว่ารอเหลาเอาการ เป็นคนที่มีนิสัยที่ดีพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เป็นคนที่เย่อหยิ่งไม่เอาเปรียบใคร คบก็ง่ายใจก็ดีมีมิตรไมตรีกับคนทั่วไป ถ้าหากว่าท่านเจอผู้หญิง เขาผู้นั้นก็จะเป็นคนที่ดีมีกุลสตรีที่แพรวพราวพรั่งพร้อมไปด้วยคุณสมบัติจัดว่าเป็นหญิงที่ดีงามนิสัยก็เรียบง่ายใจดีพูดจาก็เพราะ ไม่เย่อหยิ่ง เป็นคนขยันอีกต่างหากในเรื่องของการเรือนการงานท่านก็ขยันทำก็ถือว่าเป็นบุญของชาวราศีธนูในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเจอเนื้อคู่จะเป็นคู่ที่ดีเป็นคู่ที่รักของท่านก็จะมีความสุขบางท่านบางครอบครัวนั้นอาจจะมีสมาชิกเกิดขึ้นมาอีกก็ได้ก็ถือว่าความรักของท่านจะมั่นคงและจะอยู่จนเฒ่าจนแก่จนมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองก็ถือว่าความรักของท่านนั้นโชคดีอีกอย่างหนึ่ง ชาวราศีธนู ในด้านของโชคลาภในช่วงนี้ จะมีบ้างก็เล็กน้อยถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไรหรือจะมีการเสี่ยงโชคก็อย่าเพิ่งเสี่ยง จะดี จะอยู่เฉยๆจะเป็นการดีกว่าเพราะว่าดวงชะตาของท่านยังเป็นเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่ยังไม่ดีเท่าไร ยังไม่ยั่งยืนและยังไม่ถาวรจึงทำให้ท่านนั้นหยุดไว้ก่อนจะดีกว่าในด้านของสุขภาพของท่านในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวัง คนในครอบครัว อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันบางท่านนั้นอาจจะต้องเสียคนรักไปก็ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด มีโรคประจำตัว อาการภายในช่วงนี้อาจจะดีขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าในร่างกายของท่านนั้นเกิดการที่เรียกว่ามีแคลเซียมที่เรียกว่าแข็งแรงต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่าน ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ในด้านเคราะห์หรือในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกี่ยวกับพวกลูกๆหลานๆบางคนนั้นอาจจะนำเอาเรื่องเอาราวเข้ามาให้ท่าน ได้เดือดร้อนหรือให้ท่านต้องเสียเงินก็เป็นได้ หรืออาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันก็เพราะว่าลูกๆหลานๆของท่านนั้นนำความเดือดร้อนมาให้ท่านให้ท่านมันดูแลเขา มัน เรียกว่าปรึกษาหารือกันให้ระมัดระวังให้ดีในเรื่องนี้ การทำนายทายทักในครั้งนี้บางครั้งก็เกิดขึ้นได้ บางครั้งก็ไม่เกิดขึ้นก็ขอให้ทุกท่านนั้นที่ฟังคลิปของเรานั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าหากว่าท่านฟังแล้วเห็นว่าดีก็กดติดตามไว้การทำนายทายทักนั้นเราทำนายเพื่อ ชี้แนะแนวทางให้ท่านมีความสว่างไสวได้รู้ทันเหตุการณ์ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะไม่เกิดขึ้นเราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับท่านที่เข้ามาฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีธนูทุกท่าน จะทำอะไรให้มีความสำเร็จทุกด้านไม่ว่าในด้านของ การงานการเงิน หรือว่ากิจการรอบตัวหรือว่ากิจการในครอบครัวจะทำอะไรให้มีความสำเร็จรวมถึงทั้งการอยู่กินก็ให้มีความผาสุกอยู่เสมอไม่ว่าจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ชาวราศีธนูนั้นได้มีความสำเร็จลุล่วงไปในสิ่งที่ดีๆไม่ว่าท่านจะทำงานการค้าขายก็จะมีกำไรกำไรที่ดีที่งามถึงจะมีคู่แข่งก็ยังสู้ท่านไม่ได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการรับจ้าง งานของท่านนั้นก็จะเจริญมีคนที่เรียกว่าเข้ามาจ้างงานท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับ ได้จับเงินก้อนอยู่เสมอในช่วงของสุขภาพเราก็บอกไปแล้วให้ระมัดระวังในเรื่องการที่เรียกว่าโรคเก่าๆอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนั้นจงมีความสุขความเจริญกันตลอดทั้งทุกคนครับสวัสดีครับ